มาแล้วครับแต้มแรกโอ้ย มา โลครึ่งอะ โอ้สองหวิวเว้ยได้ปลาใหญ่ด้วยเนี่ย
ปลามาสั่งตัวแรกนะคะหมายเลขคัน124ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานๆนะครับมื้อนี้ก็ พามาแก้มือ หมายหนองสะแบงนะครับหมายหนองสะแบงขอนแก่นนะครับขอนแก่นนะครับจะมีนานๆบางคนก็ถามว่าอยู่ไสอยู่ขอนแก่นนะครับพิมพ์ว่าหนองสะแบงหนึ่งมันก็สิขึ้นครับ มื้อนี้ มาแก้มือครับมื้อนั้น พลาดไปแต้มหนึ่งปลา นวลจันทร์ใส่งามๆอยู่ ก็มื้อนี้ กับเพิ่นเปิดคัน200เพิ่นมีรางวัลครับคัน200มีรางวัลมีปลาไซส์ 1.5 กับปลาใหญ่ครับ มีคนอยู่1 2 3 4ประมาณ5คนครับผมเนี่ยครับเมื่อนี้ถ้าได้ตัวนี่มีลุ้นในรางวัลครับเพราะว่าคนน้อยแล้วก็บรรยากาศปลาบกมันบ่น่าจะกินดีครับมื้อนี้เพราะว่าฝนตกตั้งแต่คืนละยังฝนยังบ่หยุดอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็มาพิสูจน์อะไรหลายอย่างครับพิสูจน์1ฝนตกปลากินบ่2พิสูจน์คำกล่าวในตำนานที่เขาว่าเอาไข่มากินตกปลาปลาสิบ่ได้ปลาเอาทอดปลาเอาปลามากินสิบ่ได้ปลามื้อนี้เอาทอดปลาครับแล้วก็ปลาตัวที่ได้ไม้นี่พร้อมครับว่าสิเป็นจังไดว่าสิได้ตัวบ่หรือสิแห้วกะไปติดตามรับชมกันครับไปครับยาวครับยาว มาครับ สำหรับมื้อนี้ก็ จะเปิดด้วย 3.6 ครับเพราะว่ามันบ่เป็นคลื่นแล้วก็ งวดก่อนเล่น27เอาบ่อยู่ครับเอาบ่อยู่27เอาบ่อยู่ มื้อนี้เอา36เบิ่งครับเผื่อมัน ของใหญ่มาอีกมันสิเอาบ่อยู่อีก มา36ครับมื้อนี้ 3.6 บาลานซ์แตะ2ตะขอคือเก่าล่ะ มื้อนี้ก็ ไปใส่ก็สิคือกันหมดแล้วครับมื้อนี้สำหรับบรรยากาศแบบนี้นะ ฝนตกลินๆครับบรรยากาศน่านอนครับวันนี้ ก็ พิสูจน์กันเลยครับ อาถรรพ์ในตำนานครับพิสูจน์อาถรรพ์ในตำนานครับเนี่ยทอดปลาแดดเดียวน้องนี่ด้วย แล้วก็ไม้นี่ด้วยเฮ้ย ปลาอะไรยกมาวะ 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 ก็นั่งอยู่หม่องเก้านี่แหละครับมื้อนี้ เกียดเข้าไปข้างใน <coughs> ทางบ่ดี <coughs> ทางเปื้อน นั่งเอาง่ายๆนี่แหละ ใส่กันสิคือกันหมดละ ยังไม่มีอาการครับมากินข้าวรอหิวข้าวละข้าวเช้าครับข้าวเช้ามา เนี่ยทอดปลาครับทอดปลาแดดเดียว ตัวที่ได้จากนี่แหละบ่อนี่แหละมาพิสูจน์ตำนาน อาถรรพ์ในตำนาน มันจะหมาบ่ <laughs> หรือจะ อาถรรพ์จริงๆวะ ทำไมมันเงียบจัง ครับ อย่างนิ่งอยู่แต่มีอาการอยู่นิดนึง มีทุ่นไหวๆอยู่นิดนึงครับเนาะ อีกสักหน่อยครับ โอ้ยากมื้อนี้ยากครับ แต่ก็ยังบ่เห็นไผเอาขึ้นคือกันละ ยังบ่เห็นปลาขึ้นครับตอนนี้ ถ้าปลาไซโลนิดๆขึ้นนี่มีลุ้น วันนี้ มันมีอาการครับมันมีอาการ มา ปลาใสมาเลย แต่กลิ่นเหมือนระแวงระแวงอย่างนี้ ตอดแล้วก็หายไป วันนี้ก็น่าจะบ่มีแดดนะครับวันนี้ น่าจะแบบนี้ทั้งวันแหละ พายุเข้าถึงวันไหนอีกเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไผ่ข้างหน้ามาแล้วครับ ห่างจากทุ่นอยู่ข้างหน้าประมาณ1 เมตร กำลังเข้ามา ไผ่กำลังเข้ามา ไผ่ ทางขวาอีก1 เมตร ตอนนี้ไผ่เริ่มเข้ามาซ้ายขวาหน้าหลังละ จะกินบ่แค่นั้นแหละครับ มาแล้วครับแต้มแรกโอ้ มา โลครึ่งอะ ปลาไซอะ แล้วครับ นึกว่าจะไม่เข้าเหรอ ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นครับตัวแรกครับ ว่ากำลังสิตั้งใส่27เห็น ไพ่ขึ้น ใช่ปะ ยายขวัญไปไหนมา ได้ช่างได้ช่าง ตัวนี้ได้ช่างอ่ะ เข้าป่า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  <coughs> เงียบตั้งนานเงียบตั้งนาน เข้าปากได้นี่แต่ทำไมแรงดีเลยวะ ขอดูตัวสิไซส์ยังไงก็โลอะโลอัพอะ โอ้ยมันเป็นว่า2 โลพอเนาะ ถ้าจะ2ก็2อัพเลยนะ โอ้2อยู่เว้ยได้ปลาใหญ่ได้เนี่ย ปลาในอ่ะ มันจะปลาใหญ่หรือเปล่า ปลาใหญ่หรือเปล่า โอ้เล่นปลาใหญ่เลยดีกว่า แย่ขวาน ปลาใหญ่เลย น่าจะ2 โลกว่า แหมเอาอะไรก็ไม่รู้เอาชั่งไว้ก่อน ชั่งปลาใหญ่เนี่ยน่าจะเกินนะเนี่ยโล เอาปลาใหญ่ก็ได้วะ น่าจะ2 โลผมเล่น นี่ครับ
อาจารย์ทีมงานบ้าง
อันใดครับ
จะลงทีมงานไหม
กะจาเทิงสายฟ้าพิชชิงนั่นแหละครับ
หมายเลขขั้นค่ะอาจารย์
เกือบหลุด124
ปามาสั่งตัวแรกนะคะหมายเลขขั้น124ค่ะทีมงานจ่าเทิงฟิชชิ่ง
สายฟ้าฟิชชิ่ง
อ๋อโทษค่ะ ทีมงานจ่าเทิงสายฟ้าฟิชชิ่งค่ะ
บ่มี
ปาได้ไงค่ะ
เอา
น้ำหนักปลาอยู่ที่ 2.36 ค่ะ
หลุดไหมครับ เดี๋ยวผมไปลง
มาครับมาแล้วครับแต้มแรก ใส่ ปลาใหญ่ครับ 2.3 ครับ 2.36 เนาะ หาปลาไซส์ทีนี้ หาปลาไซส์ทีนี้ เนาะ มาแล้วตัวแรก นำปลาใหญ่อยู่ แต่27ก็ตั้งไว้ก่อน27ก็ตั้งไว้เผื่อมัน เข้ามา ตั้ง27ไว้ก่อน27เอาไว้ก่อน36มีท่าทางอยู่ โอ้ปลานิล เอาปลานิลเข้าก็เอา ปลานิลน้อยเข้าครับ เยอะ ไซส์นี้ถ้าเข้าเยอะๆเข้าฝูงก็แจ่มอยู่เด้ปลานิลไซส์นี้ก็ได้ ไซส์กิน เหมือนปลานิลจะเข้าครับ หาครับหาปลาไซครับหาปลาไซ ถ้าปลาไซปลายังบ่เข้าปลานิลน้อยใส่เมื่อกี้เขาหรือบ่เข้าฝูงวะ กดนิ่มๆเหมือนปลานิลเลย กดนิ่มๆเหมือนปลานิลเลย กินโหดมากกินเบามาก นวลจันทร์ใหญ่หรือเปล่า นวลจันทร์ใหญ่หรือเปล่า นวลโอ้ รีบไป ไม่น่ารีบเลย ไม่น่ารีบเลย มาครับมีภัยมีเม็ดเข้ามีไออาการอยู่ แต่อาการโหดมาก ก็เลยลองสับเบิ่งครับก็เลยบ่ได้ซะ ต้องรอ เสียโอกาสครับสับไปมันก็บ่โดนคือเขา ต้องเอาเน้นๆครับเพราะว่าปลามันเข้ายาก ไม่สับเล่นแล้ว เนาะรออาการที่มันขาดครับ ถ้าไม่ขาดก็ไม่ต้องสับมันบ่ได้ ปลาเข้ายาก ไปมาอีกสักแต้ม ขอปลาไซอีกแต้มหนึ่ง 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 ขอปลาไซอีกแต้มแต่โอ้โห ไม่ติดได้ไง ไหลอย่างสวยไม่ติด เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ ไหลขนาดนั้นไม่ติดได้ไง อ๋อฝนก็ได้ เอาเข้าไป เอาหนักแล้วครับตอนนี้ ฝนอย่างแรงเลยทีนี้ ฝนอย่างแรงเลย ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะหมดเวลาเพียงส่ำนี้ครับ โอ้โห โหดโหดโหดครับ <laughs> แต่ก็หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มได้ตัวครับได้ตัว แต่ไม่รู้ว่าสิอยู่ ถึงจบเกมบ่ แต่ว่าปลาบ่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ขึ้นอีกตัวหนึ่งบ่รู้ว่าปลาใหญ่หรือปลาใส ก็ถือว่า อาถรรพ์ในตำนาน ก็อาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ครับอาจบ่เป็นจริงก็ได้ที่ว่าเอาปลามากินเอาไข่มากินสิบ่ได้ปลาประมาณนั้น วันนี้ก็อากาศปิดก็ยังได้ตัวถือว่าอาถรรพ์ก็อาจจะไม่เป็นจริงก็ได้เอาสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้ทุกคนครับสำหรับวันนี้คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาละ ตัวเดียว